สวัสดีฮะ มาพบกับไปนะครับ แอบแม่มาสัก EP 8ต่อจากลายคอมเนาะก็จะมาสักตรงนี้นะครับแถวๆนี้แหละ แล้วก็อีกลายหนึ่งนะครับ คือตรงนี้ครับเป็นฟอนต์ตรงนี้เจ็บไหมครับพี่ก๊อต
ไม่ค่อยเจ็บครับ เบาๆชิวๆ
แน่ใจครับ
แน่ใจส่วนมากเขาก็ชิวกันหมดเลย
สักพักผมเป็นคนแรกที่ไม่ชิวนะฮะเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าตรงกระดูกตรงนี้เจ็บไหมพี่
อันนี้จะมันๆหน่อยครับ
คือเหงื่อออกมันๆ
ใช่เหงื่อออกมันๆเขียนไม่ติดเลยเนี่ย
เดี๋ยวลายนี้ผมว่าสุ่มเสี่ยงในการโดนจับได้แล้วแหละ แต่ผมก็บอกไปแล้วนะว่า ผมขี้เกียจปิดบังแล้วมันเยอะเกินแล้วอ่ะ ผมไม่ชอบปิดบังผู้ใหญ่อะไรเงี้ย มันอึดอัดใจตัวเอง ถ้าเห็นก็เห็นไปเลย ลายนิดเดียวเอง พูดได้เลยว่าจี๊ดอยู่อะ
ปกติคนอื่นเขาไม่ค่อยซีดนะ
ใช่พี่ โอ้จี๊ดเลย ช่วงนี้เอาแต่งานยากๆให้พี่ก๊อตสักนะครับ
งานละเอียดนะ งานเล็ก
ยิ่งเล็กยิ่งยากใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ลายนี้ว่าเล็กแล้วครับ เดี๋ยวดูลายต่อไป เหมือนวันนี้มาแกล้งพี่ก๊อต เอางานยากๆแบบรายละเอียดเยอะๆมาให้พี่ก๊อตสัก ถามว่าพี่ก๊อตสักได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
อ้าว
ไม่ได้แล้วก็มั่วๆไปแค่นั้น
ไม่ต้องสนอะไรแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราไปต่อลายที่2ครับ วันนี้จัด2ลายนะ ลายยากๆทั้งนั้นเลยนะ เอามาให้พี่ก๊อตสักซะหน่อย เดี๋ยวไปดูลายที่2เลยดีกว่า อันนี้ต้องซ้อมใช่ไหมพี่
ใช่ครับซ้อมแปะหน่อยเพราะรายละเอียดมันเยอะแต่ถ้าอุดมือแล้วเส้นมันซ้อนกันแล้วจะทำยาก
ซ้อมมากี่รอบแล้ว
ร้อยกว่ารอบแล้วเนี่ย
<laughs>
กันพลาดเนี่ยรายละเอียดเยอะจัด
สรุปแล้วซ้อมมาตั้งเยอะเนี่ย สุดท้ายก็พลาดอยู่ดี
พลาดเหมือนเดิม โอเค ได้ละ
ครั้งนี้แหละของจริงลงสนาม
ใช่ได้
แล้วถ้าแปะไปแล้วมันไม่เลื่อนอะไรอย่างเงี้ยพี่ แล้วผมไม่เอาอ่ะพี่
ก็แปะใหม่
หาเรื่องให้พี่ก๊อตอีกแล้ว
เสียวมากเลยตรงนี้ ได้อยู่ อื
เพอร์เฟกต์ป่ะ
ตรงนี้นิดนึงเกือบแต่ว่าไม่เป็นไร ตรงนี้มันเป็นจุดเล็ก
นี่ตรงนี้ถ้ามันเส้นทับกันนี่สวยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพราะว่าเส้นมันละเอียดค่อนข้างละเอียดเลยตรงนี้ถ้าซ้อนกันเนี่ยจะดูยากมาก
วันนี้ผมหางานยากมาให้พี่ก๊อตนะเห็นพี่ก๊อตไม่ได้งานยากอะไรแล้ว <laughs> ไม่ได้งานยากเลยอย่างเดียวไม่มีงานด้วย ลาเล่นลาเล่นงานพี่ก๊อตแน่นทุกวันนะช่วงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับขี่มอไซค์รับส่งเด็กๆทุกวันเลย
<laughs> ไม่ใช่เป็นช่างสักแล้วนะสวยมากเลยพี่ก๊อตแปะครั้งเดียวได้เลยครับตอนแรกนึกว่าไม่ได้โหถ้าไม่ได้นี่ต้องแปะใหม่โอ้เส้นมันมั่วเส้นมันเยอะมากครับพี่ก๊อตสมัยนั้นมีเกมบอยรุ่นนี้ไหมพี่
อืม เกิดไม่ทันครับมัน
ใช่เหรอ
มี
ผมยืมเพื่อนมาเล่นนะเพื่อนแต่สมัยก่อนเนี่ยรู้สึกว่าสมัยประถมเนี่ยเพื่อนๆนี่นิสัยดีกันทุกคนเลยบ้านผมไม่ค่อยมีตังค์ไงสมัยก่อนต้องมายืมเพื่อนเล่นเกมบอยเอายืมกลับบ้านเลยบอกเอาเลยสมัยนี้ยืมใครก็ไม่ได้พี่ยืมได้แค่นาฬิกาไม่หานะ
แล้วสมัยเนี้ย เริ่มยังไงเดี๋ยววันนี้
เอาครับวันนี้ผมก็มาพบกับหมอนวดชื่อดังนะไม่สักและนวดเลยครับตอนนี้
ไบรท์ชอบป่ะนี่ใช่ไหม
ใช่ครับชอบนวด
ข้างในเราจะใส่ไหมสีเหลือง
ยังก็ได้พี่เพื่อ
ก็เว้นอันนี้ไว้ก่อนเลยนะเว้นเส้นด้านในไว้ก่อนเลยนะ
ครับ ครับนอนนะสบายนะแต่ตอนสักนี่ไม่น่าจะสบาย
ไม่สบายเดี๋ยวเอายาพาราให้กินนะผม ยังไงบ้าง
ได้อยู่ครับได้อยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะได้อยู่คือเจ็บได้อยู่ครับ พี่กาพี่กา มวยปั้มมวยปั้ม ยากไหมพี่
ยากอยู่ครับ ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย
นี่จริงๆแล้วตอนนี้ผ่านไปสักพักใหญ่ๆครับถึงไหนแล้วผมก็ไม่สามารถดูได้ครับพยายามจะดูอยู่แต่มองไม่เห็นใช้ท่ากวางเหลียวหลังก็แล้วก็มองไม่เห็นได้แต่ให้กำลังใจพี่ก๊อตสู้ๆนะพี่ยังไงลายนี้ที่ให้พี่ก๊อตสักก็ เลื่อนจ่ายนะพี่
งั้นเดี๋ยวขอเลื่อนสักก่อนได้ไหม
<laughs> โอเคครับมาถึงช่วง tie-in นะครับตอนนี้ละสักอยู่ที่ร้านนี้ครับ ร้านเดิมไปแหละนะฮะใครก็มาได้ครับงานดีครับกลับบ้านไปนี่ถูกใจแน่นอนแต่อาจจะไม่ได้ถูกใจพ่อแม่
ลูกค้าสักไปนี่กลับมาทุกคนครับ
กลับมาสักใหม่แล้วพี่
กลับมาหากระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์หาย
มือเบาเกิน ร้านเราอ่ะมีหมดเนาะพี่เนาะเนี่ยอันนี้ก็
อืม อืม
แต่งลายแก้ลายทำลายวาดลายนู่นนี่นั่น
ใช่ร้านเราชอบทำลายครับ
ลายสักครับพี่
ทำลายข้าวของ
<laughs> สนใจออกแบบได้ครับพี่ก๊อตวาดรูปได้เหมือนกันครับ นะ
วาดได้แต่วาดไม่สวย
ผมก็วาดได้เหมือนกันพี่
ได้ที่เป็นได้กับเข็มเย็บผ้านะ
เอ้า <laughs> ก็ผมจะเล่นอะไรอ่ะ
อยู่ด้วยกันเยอะจนรู้ทันหมดแล้วนะ
เสร็จแล้วจุดยากเสร็จหมดยังพี่
จุดที่มันละเอียดสุดเสร็จละ
เยโด นะมีแต่คนโหดอยู่กับผมไม่รู้ทำไมทั้งช่างสักทั้งทีมงานเนี่ยคนที่ถือกล้องอยู่นะแม่งตัดต่อคลิปผมไปด้วย
ใช้ไปเถอะพี่ใช้ผมเข้าไปเด้งไหนก็ไม่ได้ใช้ละ
ทำไมวะ ผมพูดแล้วนะเดี๋ยวขอวอร์มว่ะเหมือนโดนหักแขนทั้งชั่วโมงเลยต้องสวยแน่ๆเลยครับคือผมมองไม่เห็นไงสักพักเป็นลายคิตตี้
ได้อยู่นะ
เออจริงๆเราน่าจะสักคิตตี้นะ
ดีพี่ไอ้ไบร์ทมันไม่รู้หรอก
เออ ไม่รู้หรอกสักไป
นะมันหันหลังอยู่นี่นะ
ใช่
เล่นตัวเองด้วยนี่คืออะไรพี่
เส้นเลือดขึ้นมือ
ไม่ใช่ทานอเส้นเลือดขึ้นเลยนะฮะ
เส้นเลือดขึ้นเลยเก่งจัดเก่งจัด
ขึ้น รายละเอียดมันเยอะจริงใช่ไหมพี่
ใช่ รายละเอียดเยอะมาก
ผมว่าคลิปเนี้ยสงสารใครสุดหรือเปล่า <laughs> สงสารพี่ก๊อตสุดเลยลายแรกที่ผมสักก็ลายเล็กแล้วไงแล้วดันมาลายแบบรายละเอียดเยอะอีก
เส้นเยอะจัดถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็อิ่มได้
เยเดอร์ ว้าวอะแต่ถ้าเป็นคนไม่ดีทำอะไรก็ไม่ผิดกฎหมายนะพี่
ทำไมอะ
เส้นเยอะเส้นเยอะเส้นเยอะ มุกฮาจัดเลยต่อมหัวเราะไปแล้วอะคือการเงียบ
เขาเรียกว่าช็อต
หมายถึงมุกเหรอพี่
งง มุกจนๆเนี่ยเล่นนะแป๊บเดียวอะไร ชินแล้วไง
ชินกับมุกเหรอพี่
ชินกับความจนนั่นแหละ
สวยมากๆโชว์เนี่ยแค่เส้นนะเนี่ยยังไม่ได้ลงสีใช่ไหมพี่
ใช่ไม่ได้ลงสี
สุดยอด เส้นคมๆคลิปนี้ไม่มีแบบสวยว่ะสวยว่ะแล้วนะพี่เนาะ
อ๋อ
เสียงนั้นได้หายไปแล้ว
ไม่มีมุกสวยแล้ว
สวย
ก็คนวาดสวยอ่ะก็คนวาดสวยอ่ะก็คนวาดสวยอ่ะ ยากไห
นะคะพี่ก๊อต ไม่ได้ครับ มันละเอียดไง ลายแบบเล็กๆเล็กๆอะไรเงี้ย
เสียงคุ้นๆว่ะพี่
ทำไมอ่ะเสียงเราเหมือนคนเก่าอ่ะ
อ่ะ
น้อยใจอ่ะเนี่ย
จูไปเสียงแปลกไป
จูเองค่ะ
จูเป็นผู้ชาย
อะไรจูหมากูอะ
เน่า
เพิ่งตัดด้วย
นั่นชื่อจูเนียร์
พี่ก๊อตคิดถึงตากล้องคนเก่าปะ เอาแบบจากใจไม่เอ็นเอียง
ตกใจอ่ะตอบยังไงดีวะ
ยังไงดีวะ
ทำไมอะกุมขมับทำไมความสวยเข้าตา
เครียด ว่าแล้ว
ว่าแต่ตากล้องคนเก่าไปไหน
เอ้า
ยังไม่บอกเลย
ไปดีแล้ว
อ๋อ ไม่เอาไม่ร้องไห้บายไม่ร้องไห้
ดีใจอ่ะ
ซาบซึ้ง โอ้ขำทุเรศเกิน
อย่าว่าใครนะ
โอ๊ย
ฮะ ฮะ
เก่งเก่งเก่ง
เออ กูเก่งอยู่แล้วแหละ
หลังกล้องนะโป๊ะปะโป๊ะปะ
ใครโดน
กู
อืมเสร็จเรียบร้อย จากกันจนสว่างเลยทีเดียว
หมายถึงฟ้าสว่างตาไม่สว่าง ง่วงจัด ระทวยมากเลยไม่ใช่สักเจ็บนะง่วงนอนมันสบายเกินนะพี่ก๊อตมือเบาเกิน
ลูกค้ากลับมาทุกคน
กลับมาเอากระเป๋าตังค์คืน
ใช่เพราะว่าเราเล่นไปแล้วนะเมื่อกี้
เราไม่อยู่นี่นะ
จัดเต็มครับวันนี้2ลายลวดนะฮะอ๋อไม่ใช่ลายลวดลายสักเล่นเอง สุดยอดมากวันนี้รอกันนะฟ้าสว่างยังไงก็เจอกันครับคลิปหน้าแอบแม่มาสัก EP ที่9หมายถึง EP หน้า EP ที่9นะโอ้โห9 EP แล้วว่ะ
รอบหน้าสักเต็มหลังไหมอะ
ทุกอย่างมันพร้อมพี่ขาดอย่างเดียว
ใจ
อะไรนะ
ใจไม่กล้า
อีกอย่างนึง
อ๋อช่างไม่ว่าง
อีกอย่างเดียวอะอีกอย่าง
คนถ่าย
ไม่ใช่
ตัง ใช่ไหม
นะ
ถ้ากูไม่พูดก็ไม่ได้กลับบ้านแล้ว
ฝากกดไลค์กด Subscribe เจอกันครับผม